สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะพามาดู ต้นกล้านะครับ ผักสลัดนะครับไฮโดรโปนิก อันนี้อายุเพาะมาแล้วนะครับ ประมาณอันนี้อายุได้ 14 วัน ทีนี้เราจะทำการย้ายลงกล่อง ครับ ก็ นำมาให้ดูกันนะครับอันนี้ 14 วัน อันนี้ปลูกเพาะแบบคละกัน จะมี Green Oak Red Oak แล้วก็ Green Cos จะเป็นลักษณะ แบบนี้ ไม่รู้ว่าของ ท่านอื่นจะโตเหมือนกันไหมแต่ของผมรู้สึกว่ามันโตได้ประมาณนี้นะครับปลูกแบบธรรมชาติเลย ส่วนอันข้างๆ อันนี้ อายุได้30 วัน เหมือนมันจะเล็กอันนี้ ปลูกแบบ ปล่อยให้โดนแดดโดนฝนโดนแดด 100% นะครับแดด100ฝน100เลย ก็ใส่แต่ปุ๋ย น้ำ นี่ก็ยังโตไม่เต็มที่ก็กำลังโตแต่เหมือนมันจะออก อันนี้ปลูกเป็นรุ่นที่2แต่เหมือนมันก็จะออกก็คือทดลองปลูกกันไปเรื่อย เหมือนมันจะ เหลืองๆหน่อย แต่ว่าถ้ามันโตจริง ใบเขาออกมาเต็มมันก็จะมี ลักษณะที่เขียวและ แข็งกว่านี้ ยอดอ่อนอันนี้เป็นกรีนโอ๊ก ส่วนตัวสีแดงๆนี่เป็นเรดโอ๊ก นี่ เรดโอ๊กนี่จะโตช้ากว่ากรีนโอ๊กที่เท่าที่สังเกตดู ส่วนตัวนี้ จะโตไวกว่าเพื่อน นี่ปลูกระยะเวลาเท่ากันชุดเดียวกัน อันนี้ กรีนคอส ลำต้นเขาจะ ใบเขาจะออกมากโตกว่า เดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการ เจาะรูกล่องโฟมกันเพื่อที่จะเอาต้น กล้าตัวนี้ ที่อายุได้ 14 วันเราจะย้ายลงเข้าไปใน กล่องโฟมแบบนี้ จะเอาใส่ถ้วย เดี๋ยวเราไปเจาะ ดูวิธีการเจาะดูวัสดุ อุปกรณ์ที่เราใช้ ว่ามีอะไรบ้าง ตามกันไปเลยครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นกล่องโฟมเป็นกล่องกุ้ง ส่วนฝา เดี๋ยวนะครับ ฝาก็อยู่ตรงนี้เราจะมาเจาะโดยที่เรามีแบบอยู่แล้วหนึ่งกล่อง ข้างล่างเราก็จะมาเจาะโดยใช้ตัวโฮซอ ผมลองใช้เจ้าตัวที่ว่าเขาใช้ลนไฟ สำหรับส่วนตัวผมมันช้าแล้วก็ใช้ไม่ดี พอลนไปแล้วมันเหล็กมันร้อนมันมีการอ่อนตัว รูก็ไม่สม่ำเสมอ เบี้ยวบ้างเฉียงบ้าง ก็เลย ใช้เจ้าตัวนี้ เพราะว่าผมเห็นร้านที่เราไปซื้อวัสดุอุปกรณ์เขามีจำหน่ายก็เลยซื้อเข้ามา อันนึงก็200กว่าบาท แล้วก็เอามาใส่สว่านแบตเตอรี่ของเรา สว่านไฟฟ้าเราก็ได้นะครับที่เป็นแบบเสียบปลั๊กเอาแล้วแต่ใครสะดวก เดี๋ยวเรามาเจาะรูกันเลย อันนี้จะเจาะทั้งหมด8รู โดยรูตัวนี้เขาเจาะมาให้จากที่เราซื้อกล่องเข้ามา1กล่องกล่องใหม่ หรือจะเป็นกล่องมือสองเราหาได้แล้วแต่งบของเรา อันนี้ผมซื้อกล่องใหม่มา1กล่องเป็นชุดทดลองปลูก เมื่อครั้งสัก 2-3 เดือนที่2 เดือนที่แล้ว นี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลย เราก็จะทาบนะครับเจ้าตัวแบบตัวนี้ ลงที่ฝา ตัวนี้เลย เราใส่ดอกเข้าไปก่อน มองเห็นอยู่นะครับเนี่ยประมาณนี้ มันก็จะไวแล้วมันก็จะได้ความคม ความเนียนกว่ากัน ทางที่ดีเดี๋ยวเราใช้กล่องมาลอง มันไม่ค่อยแน่น เราปิดลงไปแล้วเราเจาะดีกว่า แบบนี้จะแน่นกว่า มันติดออกมาเราดึงทิ้ง เรากดไว้อันนี้เราปิดฝาข้างล่าง มันก็จะได้แบบเลยมันจะเป๊ะกว่ากัน แบบนี้ ถ้าไว้แล้วเจาะ อย่างนี้ ถ้ามันติดก็ต้องคอยเอาออก ไม่งั้นมันจะเจาะอันต่อไปยาก อย่างนี้มันจะได้3อัน ค่อยๆทำไปถ้ายังไม่คล่อง สำหรับคนที่เจาะเยอะๆจะใช้เป็นแบบตัวลนน่ะมันไม่เหมาะเลย เพราะมันช้ามากแล้วก็ เบี้ยว เสียเวลามากพอลองแล้วลองมา10 ใบรู้สึกว่ากินเวลาไป เยอะพอสมควร แบบนี้ไวกว่า นี่5 8เนี่ยเห็นไหม มันได้ใบแรกอย่างนี้ เราก็เอาใบต่อไปมาเจาะมาทาบ มันจะไวกว่า ถ้าแบบที่เราซื้อมาลนแบบนั้นถ้าใช้งานเยอะ มันไม่ไหว เราก็ทาบเราก็ใส่ ตัวเนี้ยมันจะพอดีกับถ้วย แต่ถ้าเราลนเนี่ยมีการเบี้ยวเพราะ ผมลองแล้วมันเบี้ยว ไม่สวย วางถ้วยไม่ work เลย อย่างนี้ดีกว่า แต่อันนี้มีข้อเสียคือมันติดแต่มันก็ยังไว มันติดเพราะว่ามันเต็ม ก็ไม่เป็นไร อย่างนี้ มันจะไวกว่ากันเยอะ นี่ ได้มา2 ชุดละ นี้เดี๋ยวเราเก็บทิ้ง ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเจาะ ก็จะได้มาแบบนี้ เพื่อนๆก็ลองหาเครื่องมือมาทำ วิธีการเจาะ เดี๋ยวตอนเอาเมล็ดลง เดี๋ยวจะให้ดูกันอีกรอบ การเตรียมน้ำ ใส่ปุ๋ย ในตอนนี้เราจะเอาเพียงแค่12กล่องก่อนเพื่อที่จะได้ต้นกล้าประมาณ100 ต้น ครับเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกล่อง ไปล้างกล่องโฟมกัน แล้วก็ จะเอา ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาถุงลง รอง ก้นกล่อง ไปดูกันเลยนะครับ กล่องโฟมเราซื้อมือสองมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างทำความสะอาดสักนิดก่อนที่จะใช้งาน เดี๋ยวเราจะล้างกล่องโฟมพอดีน้ำไม่ไหลอีกแล้วนะครับ เปิดสายยาง เดี๋ยวตักน้ำใส่แล้วก็ ถูๆหน่อย พอมันออก ตอนนี้เราล้างทำความสะอาดแล้ว เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราเอา ถุงพลาสติกมารองกล่องเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันรั่วนะครับ แต่ตรงฝาเดี๋ยวล้างสักหน่อยก็ดี ฝาที่เราเจาะรู นี่ถุงเขาจะทำมาไว้สำหรับรองใส่กล่องกุ้งโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้จะรองได้พอดี เราใส่แบบนี้เลย แล้วก็กดลงไป เพื่อที่เราจะเอาไปใส่น้ำ ถุงนี้ก็น่าจะที่หนึ่งสองรอบได้อยู่ 2 ถึง 3 รอบต้องดูอีกทีว่ามันรั่วไหม นี่เลย ซื้อมายกแพ็คนะครับ จำไม่ได้ว่าได้กี่ ลูก มันจะสวมพอดีเลยครับ นี่เลย เอาน้ำใส่ลงได้ แบบนี้เลยนะครับลองแบบนี้เอาน้ำเติม ให้เต็มแล้วก็ ใส่ปุ๋ย นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงก่อนมันล้น เมื่อเอาถุงห่อ รอง ในกล่องแล้วนะครับก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณอย่างนี้ จำนวนกล่องก็จะเท่ากับชุดนี้นะครับชุดแรกชุดเดียวกันเท่ากัน12กล่อง12 8เป็น96 96ต้น นะครับผลผลิต96ต้น ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ นะครับขั้นตอนต่อไปเอาน้ำใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไป ใส่น้ำให้เต็มกล่องนะครับ นี้เราจะทำการ เติมปุ๋ยนะครับอันนี้เราเติมน้ำลงไปแล้วให้เต็มกล่อง เสร็จแล้วเราจะเติมปุ๋ยเข้าไป ปุ๋ยก็จะเป็นส่วนผสม A กับ B นะครับในส่วน A กับ B นี่ได้ทำการผสม A ผสมแล้ว B ผสมแล้วเหลือแต่ว่าเอามาใส่ อันนี้ผมจะใส่เข้าไป โดยมีถ้วยตวงนะครับ จะเติมกล่องละ 70 cc เท่ากันนะครับ A 70 B 70นะครับทางผู้ขาย เขาจะแจ้งมาให้ใส่ประมาณนี้ผมก็ใส่เท่านี้นะครับ ตามเขาบอก เดี๋ยวเราเริ่มเติมกันเลย อันนี้จะเป็น A นี่จะเป็น B เดี๋ยวเรามาใส่อันที่มัน ใส่ A ก่อน 70 cc คนก่อนนะครับ อันนี้ปุ๋ย 5 กิโลพอเติมน้ำไปมันจะได้ 6 กิโล เติมแล้วผสม 70 cc เดี๋ยวไล่จากแถวในไปเลย เราคนให้เข้ากันน้ำ อันนี้มันดูไม่ยากนะครับ มันจะเปลี่ยนสี แต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ย B เนี่ยดูไม่ออก มันจะเป็นออกแดงๆ ใส่ A แล้ว ทีนี้ก็ใส่ B นะครับ คนก่อน เดี๋ยวไล่จากแถวในให้หมด ไล่เป็นแถวนะครับอย่าหลง ไล่จากในมา ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เมื่อครบแล้วทีนี้เราจะทำการ คนปุ๋ย A กับ B ให้เข้ากัน เมื่อเราเติมเข้าไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะทำการ คนน้ำนะ ให้ปุ๋ยมันซึมแทรกเข้าไป เมื่อเราคนปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา จะเอาเมล็ดพันธุ์ไม่ใช่เอาเมล็ดพันธุ์เอาต้นกล้า ลง เอาถ้วยมาใส่แกะฟองน้ำออกเอาถ้วยใส่ แล้วก็จะเอามาลงนี่เลย ทำการปิดฝา กล่องโฟม เสร็จแล้วก็จะเอาถ้วย เอาต้นกล้าใส่ถ้วยครับ อันนี้ถ้วยปลูก เขาก็จะมีขายมาแบบนี้เลย ซื้อมาเป็นร้อย จำราคาไม่ได้นะนี่ ก็ไม่กี่ตังค์นะแต่ถ้าเยอะก็หลายตังค์ อันนี้ เดี๋ยวเราจะเอา ต้นกล้าออก วิธีเอาต้นกล้าออกก็ แบบนี้เลย เอาขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ฉีกขอบออก มันก็จะได้เป็นรูปแบบที่เขาตัดมาให้แล้วที่โรงงาน เนี่ยเอาออกเลาะออกมาก่อน จะเอาทีละสองอันทีละอันก็ได้ นี่ดูรากออกยาวแล้วนะ รากมันออกยาวละ เดี๋ยวเราก็ฉีกออกทีละอันแกะออกอย่างนี้แล้วใส่ถ้วย นะไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวแกะออกอย่างนี้เลย ถ้วยออก เสร็จแล้วเราใส่จากข้างล่าง เพื่อที่จะให้ รากนะมันลงไปถึงเนี่ยจะใส่ประมาณอย่างเนี้ยครึ่ง ถ้าเราใส่มาจนสุดเนี้ยบางทีต้องดูด้วยว่ารากถึงกล่องโฟมไหม ถ้าไม่ถึงก็ต้อง ขยับแต่เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปอีกอันนี้น้ำยังไม่ถึงนะ ถึงเป็นบางอัน เนี่ย อันนี้ถึง ก็ใส่ไว้อย่างนี้เลยเนี่ยวิธีการ ใส่ไว้อย่างนี้อันต่อไป เราก็ไล่ไปทีละอันเราจะใส่ ไล่ไปทีละถ้วยเลย นี่ใส่ประมาณ ให้ฟองน้ำมันโผล่ออกมา เพื่อที่ว่ามันจะถึงน้ำ อันนี้เดี๋ยวเราเติมน้ำเพิ่มทีหลังได้ไม่เป็นไร ถ้ามันเอียงเราก็จัดนะ จัดให้มันอยู่ในนี้ อันนี้มันมีรากออกแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำเข้าไปอีกเพราะมันยังไม่พอดี นี่เดี๋ยวเราเติมน้ำเข้าไปอีกว่านี่รากกัน นี่อย่างนี้ก็ได้สองอันแล้ว เราดูมุมนี้กันจะได้เห็นทั่วๆ อันนี้เลยเราเอาให้ดูกันตรงนี้เลยนี่ แกะฟองน้ำออกแต่ระวังรากด้วย อย่าให้รากมันขาด รากนี่คือสำคัญมากเพราะว่าเอาไว้ดูด อาหารดูดน้ำดูดและธาตุอาหารเนี่ย แล้วเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวถึงเวลามันก็จะโตของมันเองเพราะว่ามัน ได้กินอาหารกินปุ๋ย แบบอะไรอะ ธรรมชาติไม่มีสารเคมีนะครับ ปลูกแบบปลอดสาร นี่ ใส่เข้าไปก็ไล่ไปอย่างเงี้ยจนครบ ทุกต้น จนครบทุกต้นกล้าที่เราจะปลูก ถ้วยปลูกนี่เรา สามารถเก็บ ลงทุนครั้งเดียวครั้งแรก ตัวภาชนะปลูก ก็เก็บไว้ใช้ได้เรื่อยๆ จนกว่ามันจะแตกชำรุด ส่วนกล่องโฟมก็ใช้ได้ตลอดจนกว่า มันจะผุจะพังไปนู่นแหละครับ มันจะลงทุนหนัก มากก็ตอนซื้ออุปกรณ์ครั้งแรกพอครั้งต่อไปมันหมุนเวียนก็ซื้อแค่ปุ๋ยกับ เมล็ดพันธุ์แค่นั้นเอง นี่รากออก อันนี้2 สัปดาห์นะครับ14 วัน ปลูก พอได้14 วันก็เอาลง ครับ บางขั้นบางตอนตัวไหนสงสัยนะครับคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยเพราะว่าบางขั้นบางตอน อาจจะ มันเลยมา บางอันก็ แรกๆก็ไม่ได้ถ่ายทำเพิ่งจะมาถ่ายทำตอนนี้ อันนี้ก็ครบหนึ่งหลุมละ หมายถึงว่า1กล่องละ อันนู้นก็ไล่ไปจนครบ พอดีต้นกล้าของเรา100 ต้น ถ้าไม่พอก็น่าจะเพิ่มอีกสักกล่องน่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวดูก่อนว่าต้นกล้ามัน น่าจะพอดีอยู่ ก็สำหรับ การปลูก ลงกล่องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็เม้นถามหรือพูดคุยสอบถามกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กัน นะครับเป็นวิถีแนวทางของการปลูกผักไฮโดรโปนิก ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ